ดื้อบ่ล่ะ
นี่พอมี ให้ถามนะซื้องัวนี่เมืองจังไหนเอา
ไม่หยัง เบิ่งตัวใดมันงามมาแล้วเห็นบ่มันงามอยู่มื้อนี้หมอซื้ออยู่นี่
มองหนึ่งงาม
งามก็คักจังซื้อตัว
กับหยังอีก
ก็งามซื่อๆนี่แหละสีแดงพร้อมนี่แหละ
หีแดงหีดำหีแดงเลยนี่
สีดำสีมันแม่ให้แดงงาม
หีดำ อ๋อสีแดงงามสีแดงขาโค้งสูง
ราคา บ่เงิดโค้งสร้างดีเล็บดีแข้งขาดี หางเลือกไปซะแล้ว
ดวงดี
หูก็ดีบ่ได้ก็ติดโบดไปพร้อม
สะดือดี
สะดือก็ดีลึงถึงไปซะแล้วเบิ่งสุแนวละหนังดี
สะดือดี บัดห้า
เพียงดียืนเป็นกัน
ยืนทรงงามบ่
ยืนเป็นว่าง่ายๆว่ายืนเป็น
ยืนเป็นแล้วก็การย่างอีก การย่าง
กันขาจ้องเจาะจังซี่ผู้สาวตัวที่ไปถามอยู่ติ
ดิ
จังสั่นตัว
โอ้นั่นนี่ตำราอีพอมีเนาะ
ตำราอีพอเป็นจังซั่น
อีพอมีแล้ว
ยืนเหยียดตึง
โวอยู่วงการนี่จักปีแล้ว
โอ้ยเกิดมาพอผ้าข้ามากแต่ปัดปานไหลอายุใกล้สิพอ70แล้วเห็นบ่ครับ
โอ้ พูดอายุเราไปไกลเลยพี่น้องไปไกล
ก็ยังค่าอยู่สั่น
งัวคือเก่า บอกง่ายเดียต่อไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
นี่แหละคือตำราของอีพอมีเนาะการซื้องัวกับส่วนมากคนก็มากกว่ามีแต่ว่า ยืนดีขาดีสีดีขาดีอย่างนี้แหละลักษณะนี่แหละเพิ่นมักเนาะ
แม่
ว่าไงคือถึกตายของว่าดีรถมันปะ
ถึกตาล่ะกันถึกตาเฮาก็ถึกตาเขานำคือกันกันว่าตางามเขาก็มักนำคือกัน
แม่นนี่ตำราของอีพอมีเด้อตำราซื้องัวเนาะอ่ะติดตามติดชมเราเด้อ ให้สัมผัสเนี่ยการซื้องัวนี่อีพอมักแบบใด
โอ้ย
เอาข้อหนึ่งไปละ
ตอนนี้ก็มักตัวที่นั่งหนังหนาๆไปสั่นละเนาะ
หนังหนาเนาะอีพอมามักหนังหนาตำนะหนังหนาละโตงามถือใจ
ว่ามัน ตัวงามถือใจ
เราส่งเรื่องนี่
แข้งขาที่ดีๆเนี่ย
แข้งขาสีดีเนี่ย
แม่น
ราคาก็
ราคากับ บ่ซื้อหลายดอก บ่อยากซื้อหลายบ่อยาก
แม่นตัวน้อยห้างแม่นตัวน้อยว่าจะถือแกห้องไปท่อมเอาก็สิโอเคโยนบ่ นี่แหละตำราการซื้องัวของ อีกผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นซื้องัวผู้เพิ่นหางัวผู้ใดเลี้ยงงัวกับเมืองของผมก็ศึกษาไปเนาะเลี้ยงงัวให้ถือใจผู้ซื้อซะเนาะ
ครับ
<laughs> เลี้ยงงัวให้ถือใจผู้ซื้อ
ครับบ่มักจะซื้อมันไปนอนนำเจ้าของ
แม่น นั่นมันไปอยู่โดนแต่ว่าก็ได้อยู่ดอกก็ได้กำไรก็มันขี่มันนั่นละเนาะ <laughs> ขี่มันใส่ให้ใส่หน้าเนาะอ่ะติดตามช่วงเราเด้อนี่ผู้เพิ่นซื้องัวแล้วพี่น้อง เจ้า มึงงัวเจ้ามึงแบบไหนมึงการซื้อขายจังไดตามที่มักเจ้ามาซื้อมันบ่นี่
มาหาเบิ่งว่าสิมานี่ล่ะยังไง
พ่อได้ก็ซื้อมันวะ
บ่ถือใจก็เลยบ่เอาบ่ถือใจแล้วก็สิว่าคุณว่าหาตัวผู้
ตามมึงแบบไหนมึงงัวที่ซื้อตามใจเจ้าของ
เบิ่งแม่ลูกกันซั่นละ
แม่ได้อยากได้แม่ลูกมันบ่
จ้อยๆจ้อยๆไปซั่นบ่เอา
ใจจอยบอกไงคือบ่เน้นราคา
บ่เน้น
คือว่าเอาต่ำไปก่อนแม่นบ่
บ่อ้วน
เพดานตามเงินเจ้าของเนาะ
บ่อ้วนบ่หยังบ่อ้วน
แต่วันนี้มึงกันถือตาก็คือตามเงินเจ้าของเนาะแม่นบ่ตามเงินเจ้าของ
ขุนเอาอย่างดีเนาะ
ฮะ
งัวจอย
ไม่ขุนเอาซั่น
งัวจอยก็ดีแม่นบ่ แต่ว่าแต่ราคา โอ้อันนี้อีกสูตรของเราเด้อพี่น้องสูตร
จุดของเราพี่น้อง
เอาสูตรของเราดิเอากับมีสูตรนี่เนาะสูตรไผสูตรมันแม่นบ่สูตรของเราพี่น้องอันนี้ความร้อนรถแตกแล้วผมสอ <laughs> เอาตัวได้บ่เอาเนาะ
ก็มักใจมาแล้วก็มักใจมาแล้ว
เอานั่นล่ะเราก็นี่ล่ะสูตรตำราอีกคนนึงเราก็เอาบ่จำเป็นต้องเลี้ยงอ้วนเลี้ยงพี่บ่ต้องไปบำหลอกบำรุงเนาะคือเอางัวจ้อยๆเป็นไอ้ตะหางมากก็
ไปอ้วนน้ำเฮาว่ะ
แสดงว่าอีพอนี่มีฝีมือการปรุงงัว <laughs> เอาเนาะแม่นว่าคันว่ามีก็คือ
เรียนอ้วนเรียนต่ำแม่นเด้อพวกนี้
โอ้แต่ว่าผู้ลงก็ได้เห็นงามเด่นอย่างดีมันก็โอ้ตำราอีพอก็ดีอย่างหนึ่งผมก็หัวที่หู้นี่ดิ
เวลาพลาดหลายพลาดพลาด
เท่
หลาย
พลาดนี่พลาดกับพลาดหน่อยบ่คันเฮาซื้อจังซี่
เออกันจ้อยมีพลาด พลาดตัวน้อย
โอ
เห็นแล้วข่อย
้ เท่ นี่แหละการซื้องัวคืออย่างเราก็ว่าเฮากับมึงกับราคาเนาะอีพอเนาะกันราคาถูกแน่กันตำตาแน่ก็คือคุบปุ๊บรถ <laughs> เอาสิได้อยู่ดอกอีพอเอ้ยอ่ะทีนี้ล่ะผู้สัมผัสไปเนาะอ่ะอีพอซื้องัวแบบใดมักจังไดมักการซื้องัวซื้องัวมักจังไดมักแบบใด
มักแบบนี้เหรอมักแข้งที่จะเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
ซื้องัว โอ้นี่ว่ะนี่ โอ้อีพอซื้องัวไปเลี้ยงโอ้บ่มีงัวแล้วซื้อไปเลี้ยงพะนะโอ้ย
บ่มีงัวว่ะ
นี่
ไปไหน
ซื้อไปเลี้ยงพะนะ นี่ มักไปเลี้ยงใส่เฟี้ยงอ่อนแม่นบ่เฟี้ยงใหม่ๆ
ครับ
อัน มักมึงจังไหนมึงงัวนี่มึงงัวมักมึงแบบใดที่มัก
เบิ่งไปสัตว์เบิ่งที่เหรอ
ว่าได้กายอยู่ของบ่
เออ
กับราคาแม่นบ่
ราคามันเป็นตะฟังเลยซื้อ
กับงามพวกหมูติหมูหยังมีบ่หมูติหมูหยัง นั่น
ใช่ขายว่าเพิ่นถามนั่น
นั่นตาย เล่าซื้อแล้วเขาก็สิขายอีกแล้ว งัวแม่มักแบบใด
มักงัวแม่ลูก
แม่ลูกไปก่อน
แม่ลูกไว้ก่อนจั่งการันตีว่าท้องได้แท้แน่นอน
โอ้อันนี้ตำราอีกคนหนึ่งเนาะตำราการซื้องัวแบบเจ้าเนาะ
จ้ะ
แบบของเราล่ะ
แม่สาวมันก็เสี่ยง
แม่สาวมันเปลี่ยง
มันจักหามันโตงามโตอ้วนแหมมันก็บ่มั่นใจว่ามันบ่มัน
มันบ่มั่นใจ ว่าไงคือเอาแม่ลูกไปก่อน แม่ลูกเราความงามความหยังเด้
ความงามก็งามเอา
มา
บ่มักไอ้ เตี้ยล่ำนะอ้วนอ้วนนั่นนะ
มาแต่ถือตาเจ้าวางสิว่าเอาง่ายๆคือถือตาเจ้าของ อ่ะนี่เรามาหาสื่องัวเด้อพี่น้องนี่อ่ะสาวไปเนาะติดตามติดช่องได้เด้อนี่เราผู้เป็นมาสื่องัวเด้อพี่น้อง ไอ้ก้อยสัมผัสเจ้าเนี่ย การมึงงัวเจ้ามึงแบบไหน
มึงนมมึงสีมึงโบดมึงกล้ามเนื้อไปกันแหละครับเพิ่นตามเพิ่นบอกมากัน
ที่
มือใหม่คือกันนี่แหละกับมึงใน YouTube
ที่
ศึกษาหลายๆอย่างเอา
ศึกษาอะไรอย่างกันผมก็
แม่นประกอบกันเอา
อ๋อบอกว่าบอกคือบอกไงคือถือแกเจ้าของกับราคาเนาะ
แม่นครับเอาตลาดน้ำเพิ่นเป็นหลักกันนี่ล่ะ
ตัดสินง่ายๆเลย ตลาดน้ำเพิ่นมันมีขึ้นมีลงนี่เป็นไดช่วงนี้งัวก่อนเกี่ยวเขากับงัววางกลางพรรษาเป็นไดราคา
ครับเลี้ยงเอา ช่วงนี้มัน ลงอยู่ครับช่วงโควิดเปิดไม่หันจังปุ่งแห้ง
เนาะ
ปุ่งปวดปวดตัวละแสนสี่แสนหา
แต่ว่าของมึงงัวมือนี่ราคางามดิ
34,000 35,000แม่ตัวงาม
หมื่นกว่าก็มี
แม่น
<laughs> เอากันจังไดก็จังติดตามเนาะสวัสดีครับนี่แหละครับสัมผัสเป็นไปเนาะ
ครับ ครับ
นี่แหละ นี่แหละ สวัสดีครับ